สังเกตไหม เวลาพอเราทำดีเรายิ่งทำดีมากยิ่งมีบุญมากยิ่งปฏิบัติธรรมมากดีมาก ทำไมมันเจอเรื่องซวยต้นเดือนซวยท้ายเดือนซวยกลางเดือนเอ๊ะทำไมมันเจอเรื่องซวยซ้ำซวยซ้อนเราก็ทำดีนะแต่ทำไมมันมีแต่คนมาวุ่นวายกับเราตอนพระพุทธเจ้ายังไม่ตรัสรู้พญามารมาไม่โยม ไม่มา พอพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้มารมาแล้วพอตรัสรู้แล้วองคุลีมารมาแล้วนางจินจมานวิกามาแล้วคนมาทำร้ายพระพุทธเจ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรายิ่งมีก็ดูเหมือนเขาจะยิ่งมาจริงๆนะโยมลองสังเกตนะว่าตอนที่เราไม่ได้ถูกหวยไม่มีเงินเนี่ยไม่ค่อยมีใครมาหาสักเท่าไหร่แต่เวลาพอถูกหวยมามีเงินทองเยอะแยะคนก็มาทวงหนี้บ้างคนก็มายืมเงินบ้างมาเป็นญาติทั้งๆที่ก็ตัดญาติขาดมิตรไปตั้งนานแล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยก็พิจารณาเห็นเลยว่าแสดงว่าเราต้องมีสิเขาถึงได้มาหาแล้วก็มาวุ่นวายกับชีวิตเรา เวลาทำความดีก็เช่นเดียวกันยิ่งทำความดีมากๆทำไมชีวิตมันเจอแต่เรื่องที่ไม่ดีไม่ดีสำหรับบางคนนะนะที่เขาเจอ ก็ขอให้พิจารณาว่าแสดงว่าเราต้องมีบางอย่างให้เขาทวงได้ ต้องมีบางอย่างแสดงว่ามาถูกทางแล้ว แต่ถ้าจิตมันไปอยู่ในส่วนที่ว่าทำไมทำดีแต่ชีวิตก็ยังซวยซ้ำซวยซ้อนเจอแต่ปัญหาแสดงว่าทำดีไม่ได้ดีสิอย่าไปคิดแบบนี้เด็ดขาดแสดงว่าเราต้องมีบางอย่างเขาถึงมา ถ้าเราไม่มีเขาก็คงไม่มาแน่ๆเลย
เรานึกในใจดีแล้วได้ใช้หนี้กรรมแล้วจะได้ใช้ต้นใช้ดอกมันจะได้หมดกันไปทีละเรื่องสองเรื่องเจ้ากรรมนายเวรหมดไปทีละเปราะสองเปราะ ดีไหมโยม